ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Squid Game นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับทุกคนดูดิ สวัสดี โอเค ออกจากคิวก่อนนะครับผม นี่ ไป นี่นะครับ เราจะมาเล่นเกมกันนะครับ นี่ก็คือสภาพของเรา แล้วเราก็ออกจากคิวก่อนนะครับ แล้วผมจะเช็คด้วยว่ามันมีอะไรบ้างในห้องนี้นะครับ ก็ยังไม่รู้ ร้องเพลงอะไรวะ จะหมดเวลาแล้วนะครับ นี่ทุกคน นี่ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรบางอย่าง เมื่อกี้ผมเห็นหน้าเหมือนพี่อีซี่บอย แต่ไม่ใช่นะครับ เขาอาจจะใส่หน้าเป็นอย่างนั้น จะหมดเวลาแล้วนะครับ เตรียมตัว เตรียมตัวกันนะครับ ตอนนี้นะครับ จะหมดเวลาแล้ว แบตเหลือเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แล้วก็รอ ไป โอเค เรามาถึงแล้ว โอเค เราถ่ายเสร็จแล้ว แล้วก็ไปสิครับ รออะไรล่ะ มันจะเป็นเกมปลาหมึกอะไรสักอย่างนะครับ แบบพวก กระโดดเชือกเนี่ย แล้วให้ทำยังไงต่อ มาเข้าไปเริ่มกันครับ นี่นะครับ เรามาเล่นด่านโกโกวาก่อน มา มา เหลือไปแล้วทุกคน หยุดก่อน ตอนนี้เลือดผมเริ่มเพิ่มขึ้นแล้ว หยุดก่อน เกือบ มา เอ้า เนี่ยมันนับเร็วเกิน โอ้ย มาทุกคนครับ ตอนนี้เราย้ายมาใหม่แล้วนะครับ เป็นเกม กระโดดเชือก นะครับ เราก็รอนะครับ ตู กูก็ชิมิกา จะร้องเพื่อ มันจะหมดเวลาแล้วเพื่อน มันจะหมดเวลาแล้ว ไปดีกว่าเพื่อน เรามาอยู่นี่แล้ว หมดเวลา เราไม่ผลักผู้เล่นนะครับ โอ้คน มัน เริ่มแรงขึ้น อ้าว ทุกคน โอ้ ไม่เป็นไร เราก็ได้เริ่มใหม่อีกรอบ มา ตู้ นี่อะไรเป็นสาเหตุ ที่ทำให้ผมแพ้ ลูกร้อง คอแหบ แต่เราต้องจะ ไม่เราจะไม่ผ่านเส้นนี้ และไอหมอนี่คืออะไร เกมมันก็เริ่มแล้ว อะไรเนี่ย นี่เราต้องรอก่อนนะ นี่นะครับ แล้วก็ รอ เต็มหมด นี่เราจะผ่านไปเส้นนี้แดง แทน เงียบๆก่อนนะทุกคน โอ้ย เนี่ยเพื่อนมารอหลายคนมาก แล้วมา เพื่อน ชิบหายเลยทุกคน เอ้า แพ้ ไม่เป็นไรครับทุกคน ตอนนี้ ก็หมดเวลาแล้ว ลองดูดิ ว่ามันจะเป็นไง เมื่อไหร่จะเริ่มวะ ตอนนี้ มา เอา เพื่อนผลักกู ตอนนี้มันจะเริ่มแล้ว แล้วก็แค่กระโดด มา เฮ้ย อุ้ย ทุกคนมัน เราต้องรีบกระโดดเลย ทุกคนครับเรามาเล่นด่านใหม่อีกแล้วด่าน3แล้วนะเนี่ย แล้วผมก็มีถืออะไรสักอย่าง ถือไม้กระบอก วิ่งเลยวิ่งเลย แต่ตอนนี้ เอาคิวก่อนนะครับ ตอนนี้เพื่อนเราเต็มมาก เราก็จะสปีดวิ่งทันที มีเพื่อนเราไหม เราต้องเอา อันนี้ไปตีกับใคร สักคนนะครับ ไม่ ผมไม่รับ ผมไม่ต้องการ มันจะหมดเวลาแล้วนี่ เมสซี่ ใครเอาเมสซี่มาวะ ทำไมไม่เอาโรนัลโดมาด้วย อยากมีโรนัลโด มันก็มาเต้นอยู่นั่นแหละ จะหมดเวลาแล้วเนี่ย มา ซีซั่น 3 หรือซีซั่น 2 เนี่ย น่าจะซีซั่น 3 นะครับนี่ เพราะว่ารูปร่างของมันลักษณะประมาณนี้นะครับ มา
Green light. Red light. Green light. Red light.
มึงก็นับเร็วเกิน
Green light. Red light. Green light. Red light.
เหลี่ยม
Green light. Red light. Green light. Red light.
นับเร็วเกิน
Green light. Red light. Green light. Red light. Green light. Red light.
โอ้ เราก็จะไปถึงเส้นชัยแล้วนะ
Green light. Red light. Green light. Red light.
เกือบไปแล้ว
Green light. Red light. Green light. Red light.
เกือบไปแล้วทุกคน
Green light.
เราผ่านแล้ว
Red light.
เราผ่านแล้วทุกคน เราโดนยิงกี่นัดก็ไม่รู้ ไปดูด่านต่อไป ไปดูกัน ทุกคน อันนี้น่ากลัวเข้าไปอีก เกิดอะไรขึ้นทุกคน เกิดอะไรขึ้น ปิดฟงปิดไฟเนี่ย ผมทำอะไร ผมทำอะไรอ่ะ ไอคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ บ๊ายบาย